นี่ล้อยางเบิกใหม่นะปียี่สิบสองนะครับสัปดาห์ที่ยี่สิบสี่นะครับจานบงจานเบรกเจียเรียบร้อยนะครับช่วงล่างแบบนี้นะครับรู้เลยนะว่าเป็นรุ่นอะไรนะครับช่วงล่างมี sub tank สุดพิเศษนะครับกับ Ford Everest นะครับ สองจุดศูนย์ Bi Turbo นะครับเป็น Ford EVEREST Sport นะครับเป็นเครื่องยนต์ สองพัน เทอร์โบคู่นั่นเอง สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับวันนี้อยู่ผมเดนทออโต้นะครับวันนี้มีรถสวยๆเข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาตัวรถครอบครัวนะครับหรือรถ พี พี วี นะครับผมบอกเลยว่าคันนี้เด็ดมากๆนะครับเป็นรถบ้านป้ายแดงมือเดียวนะครับเพิ่งไปซื้อมาเมื่อตอนช่วงเช้านะครับไปซื้อมาเองขับมาเองนะครับรถคันนี้เป็น Ford นะครับ Everest นะครับเป็นตัว สองจุดศูนย์ Bi Turbo นะครับเป็นรุ่นสปอร์ต นะครับเป็น Ford สองจุดศูนย์ Sport นะครับปี สองพันยี่สิบ นะครับตัวรถยังไม่ได้ปรับสภาพเลยนะครับรถเพิ่งเข้ามานะครับเดี๋ยวทะเบียนอันนี้คืนนะนะครับอันนี้ทะเบียนนี้ถอดคืนนะครับเดี๋ยวทะเบียนใหม่เป็นทะเบียนกรุงเทพนะครับพอดีเจ้าของเดิมเขาติดทะเบียนประมูลมานะครับเป็น Ford Everest นะครับ สองจุดศูนย์ Bi Turbo นะครับรถปี สองพันยี่สิบ นะครับรถปี สองพันยี่สิบ warranty ศูนย์ยังเหลือนะครับห้าปีแสนห้าห้าปีนะครับ warranty ยังเหลือนะครับห้าปีนะครับด้านหน้านะฝากระโปรงมีโลโก้ Everest อยู่นะครับแล้วก็ ตัวกระจังนะเปลี่ยนมานะครับเปลี่ยนมาจากศูนย์ป้ายแดงเลยนะครับตัวนี้เป็นรถเดิมๆนะครับ standard นะแล้วก็แค่มีล้อแม็กนะครับเป็นล้อแม็กแล้วก็ยางใหม่นะครับเพิ่งเปลี่ยนประกันชั้นหนึ่งเพิ่งต่อนะภาษีพรบหมดปีหน้าหมดเลยนะครับเป็นรถบ้านป้ายแดงมือเดียวนะครับรถสวยๆผมขับไปเองก็บอกเลยว่าขับดีมากๆนะครับไฟหน้าเปิดปิดออโต้นะครับเป็น Projector Lens นะครับด้านในเป็นโคม นะครับเป็นโคมสีดำนะครับแล้วก็มีหลอดไฮโดรเจน นะครับข้างในสวยๆนะครับไฟตัดหมอกนะครับเป็นหลอดไฮโดรเจนนะครับ นะทะเบียนเป็นสระบุรีนะเดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นกรุงเทพนะครับแล้วก็ป้าย ป้ายประมูลนี้ถอดคืนเขา นะครับเดี๋ยวผมบอกราคาก่อนเลยนะครับฟังแล้วตกใจแน่นอนรถปี สองพันยี่สิบ นะครับปี สองพันยี่สิบ นะครับเราเสนอขายในราคา แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับแปดห้าเก้าเลขไมล์แสนเจ็ดนะครับเป็น สองจุดศูนย์ Bi-Turbo นะครับเป็นเครื่องยนต์ สองพัน นะครับเทอร์โบคู่ นะครับ นะเกียร์ สิบ speed นะครับเป็นเกียร์อัตโนมัติ สิบ speed ของ Ford นะครับเป็นดิสเบรกสี่ล้อนะครับเป็นดิสเบรกสี่ล้อนะครับยางก็เป็นยาง All Terrain นะครับเปลี่ยนมาใหม่นะครับชื่อยางอะไร Raptor All Terrain นะปี สองพันยี่สิบ สัปดาห์ที่ สี่สิบสี่ ก็คือเป็นยางปลายปี นะครับผ้าเบรกเปลี่ยนใหม่นะครับเจียจานให้เรียบร้อยนะครับข้างใน นะครับนี่สวยๆนะครับนี่ลายริ้วรอยนะครับข้างในดูจานเบรกใหม่ๆเลย นะครับยางเป็น All Terrain ปี สองพันยี่สิบ นะครับสัปดาห์ที่ สี่สิบสี่ ต้องบอกว่าตัว Ford Everest เนี่ยเป็นรถ พี พี วี ที่ช่วงล่างนี่ต้องบอกว่าโคตรสุดนะครับ ผมไปซื้อที่สระบุรีนะครับแต่นัดเจอเจ้าของที่วังน้อย นะครับ ก็พอซื้อเสร็จขับรถคันนี้กลับมาก็มามอเตอร์เวย์ยาวเลยนะครับ ก็ได้ทดลองเกียร์ทดลองระบบ handling อะไรต่างๆนะครับผมบอกเลยว่า perfect นะครับเลขไมล์หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นกิโลนะครับกับตัว Ford Everest สองจุดศูนย์ Bi Turbo นะครับเป็นรุ่นสปอร์ตนะครับเป็นรุ่นสปอร์ตเป็นรุ่นพิเศษนะครับปกติมันจะมีตัวไทเทเนียมนะครับ นะคันนี้เป็นตัวขับเคลื่อนสองล้อนะครับเป็นตัวขับเคลื่อนสองล้อหลัง นะครับ ฝาท้ายเปิดไฟฟ้านะครับ สามารถเปิดจากรีโมทคันนี้กุญแจ smart keyless ครบสองดอกนะครับรถเข้าศูนย์ตลอด นะครับเข้าสู่ระยะสุดท้ายก็คือ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน กิโลนะครับเลขไมล์ปัจจุบันคือ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กิโล นะครับรถเพิ่งเข้าศูนย์มานะครับเหตุผลที่เจ้าของเดิมเขาขายเพราะว่าเขาไปจองตัว Ford ตัวใหม่ไว้นะครับตัว Everest ตัวใหม่ที่เป็นหน้า เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะครับก็เลยเปลี่ยน นะครับคันนี้ก็เลยนำมา ส่งต่อนะครับ จริงๆเป็นรถคนรู้จักกันนั่นแหละนะครับเขานำมาส่งต่อให้ไปดูแลนะครับกับ Ford Everest สองจุดศูนย์ Bi Turbo ตัวนี้ นะครับราคา แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ผมเลยว่าโคตรถูกนะถูกสุดๆนะครับ ฝาท้ายก็เป็นเปิดไฟฟ้านะครับ จะเปิดจากรีโมทหรือเปิดเป็นมือก็ได้นะครับ อันนี้ผมเปิดใช้มือเอื้อมลงไปเปิด นะครับ ภายในก็จะเป็นพรม diamond cut นะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์ด้านหลังสองอ่าสี่จุดนะขออภัยนะครับ เซ็นเซอร์ด้านหลัง สี่ จุดนะครับ ซ้าย สอง ขวา สอง นะครับ สี่ จุด นะครับ ตัวนี้เป็นรถบ้านป้ายแดงมือเดียวนะ สวยๆเลย นะครับ ดูชุดช่วงล่างด้านล่างดิรถ รถวิ่งอยู่ทางสระบุรีอย่างเดียวเลยนะครับสระบุรีอยุธยากรุงเทพนะครับ ไม่ได้ไปลุยทะลงทะเลอะไรเลยนะ ช่วงล่างอย่างนิ่มนะ handling อย่างดีพวงมาลัยอย่างเบา นะครับ ขับง่ายมากๆสำหรับตัว Ford Everest นะครับ อุปกรณ์นะครับ เครื่องมือแม่แรงอยู่ครบหมดนะครับ โครงสร้างตัวรถไม่มีกระทบนะครับ เดิมๆร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ นะที่เขาเลือกหมุดที่เขาเลือกตัวด้ายพรมสีนี้เพราะว่าอะไรรู้ไหมมันมีเหตุผล นะครับเดี๋ยวผมพาไปชมเหตุผลมันจะ match กับด้านหน้านะครับ เพราะว่าตัวสปอร์ตเนี่ยตัวขีดเส้นด้ายมันจะเป็นสีนี้นะครับเขาเลือกตัวพรม diamond cut สีนี้มานะเป็นสีดำสีเดียวกับตัวรถ แต่ว่าตัวเส้นด้ายตรงนี้มันจะเป็นด้ายเดียวกับที่อยู่ตรงคอนโซลด้านหน้านะครับ มีเหตุผล นะครับโครงสร้างตัวรถเดิมๆนะครับเป็นองค์เป็นอาร์คเดิมหมด นะครับตัวรถไม่มีพลิกคว่ำตีลังกาจมน้ำชนหนักนะดูโลโก้ฟอร์ดยังอยู่เลยนะครับคันนี้มันเป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่นะครับ มันไม่ใช่เครื่อง สองจุดสอง หรือว่าเครื่อง อ่า สามจุดศูนย์ นะครับ มันเป็นเครื่องยนต์ สองพัน นะครับ bi-turbo นะครับ เป็นเครื่องยนต์ที่เป็นตัวเทอร์โบคู่ นะครับ อัตราเร่งดีแน่นอนนะทำงานควบคู่กับเกียร์อัตโนมัติ สิบ speed นะครับ เกียร์อัตโนมัติ สิบ speed ดูกระจกเดิมทุกบานนะครับ กระจก Ford Ranger นะครับ ภายในเนียนกริบนะครับ มีตำหนิตรงเดียวก็คือเบาะคนขับขาดแค่นั้นเองนะครับ นะส่วนใหญ่ใช้คนเดียวนะขับคนเดียวนะครับ ดูแผงประตูนะครับ ไม่มีรอยเลยนะ ดูความเงา นะครับ นะเป็นสีเทาเมทัลลิกนะครับ ดูความเงานะ เพราะว่ารถอ่ะใช้คนเดียวจริงๆนะ ดูนะครับ ปกติช่วงนี้จะมีรอย ถ้าใครใส่แหวนหรือใส่อะไรเปิดปิดประตูตรงนี้มีรอยหมดนะครับ แล้วก็ หนังที่บุมาเนี่ย ดูดิใหม่เอี่ยมเนี่ยเนี่ยสีเดียวกับตัวพรมที่ผมบอกนะ มันมีความ match นะแล้วก็รถดูหล่อดูดันลงตัวนะครับกระจกไฟฟ้าสี่บานนะครับออโต้บานคนขับนะครับมือเปิดก็จะเป็นสีเทานะครับแล้วก็สีแบบ สีเขาเรียกว่าสีลมแบบสีทองนะเป็นสีไฮโซ นะครับตัวนี้เป็น central lock นะครับแล้วก็มี tweeter อยู่ตรงนี้ นะครับตัวเบาะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับเป็นเบาะไฟฟ้านะครับภายในกว้างสะอาดนะครับสำหรับตัวสปอร์ตนี้ไม่ได้มีซันรูฟนะตัวสปอร์ตนะครับ นะเป็นรุ่นพิเศษเขาทำออกมาเป็นรุ่นพิเศษตัวสปอร์ตก็คือเป็นตัวขับเคลื่อนสองล้อนะมันพิเศษตรงที่ว่ามันเป็นชุดแต่งสปอร์ตรอบคันนะแล้วก็ตัวเป็นที่เป็นพัฒนาเครื่องยนต์ตัวใหม่ นะครับเป็น สองจุดศูนย์ Bi-Turbo นะครับนะต้องบอกว่าอัตราเร่งเนี่ยสุดยอดนะครับเร่งดีนะโครงสร้างเดิมนะครับดูเม็ดองเม็ดอาร์ก็ดูแถบสีตรงนี้นะครับเดิมหมดนะครับรถป้ายแดงมือเดียวนะครับมี book service ครบนะครับเข้าสู่ล่าสุดก็หนึ่งหกเก้านะครับเพราะว่า เช็คมาเมื่อสักครู่นะครับก่อนมารีวิวนะดูตัวเบาะนะครับไม่ผ่านการใช้งานเลยนะครับนุ่มๆนะครับ ก็เพราะว่าเพราะว่าอะไรรู้ไหม เจ้าของอ่ะเขาเพิ่งจะมีลูกนะยังไม่ได้แบบมีคาร์ซีทมี ลูกมานั่งข้างหลังนะครับตัวเบาะแถวสองในห้องโดยสารตอนนี้ก็จะดูเรียบร้อยนะครับแล้วก็สะอาด นะครับแอร์ก็จะมีแอร์แบบสามตอนเลยนะครับแล้วก็กุญแจ smart keyless ครบสองดอกนะครับพอมาถึงฝั่งคนนั่ง นะครับพอฝั่งคนนั่งเบาะเป็น manual นะครับเบาะคนขับปรับไฟฟ้านะครับ scuff plate มีไฟนะมีคำว่าเอเวอเรสต์อยู่ นะครับราคา แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับราคา แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับดูซอกประตูเสา A เสา B นะครับเดิมๆแบบนี้นะครับเราการันตีโครงสร้างอยู่แล้วนะครับตัวรถไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนัก นะครับ ขนาดฝั่งนี้เองก็ดีนะดูนะครับไม่มีรอยเลยนะครับไม่มีรอยเลย นะครับ ใหม่ๆนะเพราะว่ารถส่วนใหญ่เขาใช้คนเดียวนะเขามีรถหลายคันพอสมควรนะครับเขาก็เลยส่งต่อคันนี้มานะครับเราก็เลยเสนอขายในราคาประหยัดซื้อเงินสดไม่มีแวตนะครับ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับหน้าจอเป็น touch screen นะครับ Android Bluetooth Apple CarPlay ได้หมด นะครับ ระบบแอร์เป็น manual เอ้ยระบบแอร์เป็นออโต้นะครับเป็นออโต้แบบแยกอิสระซ้ายขวานะครับเป็น Dual Zone แล้วก็มีไล่ฝ้าทุกอย่างนะครับ Power Outlet สองจุด ยู เอส บี สองจุด นะครับแล้วก็มีตัว Traction Control นะถ้าเป็นตัวที่เป็นไทเทเนียมอะไรต่างๆมันจะมีพวก อ่า diff lock ขับสี่โหมดการขับขี่มากมายนะแต่ว่าตัวนี้เป็นรถโหมดสปอร์ตก็ได้การเขาก็ปรับจูนเกียร์มาระดับหนึ่งนะครับจากศูนย์นะครับ Ford Ranger ไอ้ Ford นั่นเองนะครับเพราะมันทำให้อัตราเร่งดีมากๆนะครับรุ่นที่เป็น อ่า Everest Sport นะครับเขาจะสกรีนที่เบาะไว้นะครับมันจะแตกต่างจากตัวธรรมดา นะครับ นะสำหรับใครที่สนใจนะครับในตัวรถครอบครัวนะรถ พี พี วี ของค่ายนะครับตัว Ford Everest นะครับผมบอกเลยว่าไม่มีผิดหวังนะครับกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวนะครับแล้วก็คันนี้เขาไปติดตัวเวลาล็อก ล็อกรีโมทปุ๊บกระจกจะพับนะครับถ้าเป็นตัวปกติกระจกมันจะไม่พับ นะครับภายในสวยกว้างสะอาดเลยนะครับเนี่ยมีตรงเดียวนะครับที่ต้องแก้ไขนะครับก็คือตัวเบาะคนขับ นะจริงๆคนขับตัวไม่ได้ใหญ่นะแต่เขาใช้งาน ค่อนข้างใช้รถคันนี้เป็นหลักแล้วกันนะครับรถตรงอื่นไม่ช้ำนะมีแค่ตรงเบาะตรงนี้ตรงเดียวเดี๋ยวเราจัดการให้นะครับพวงมาลัยเป็น multifunction นะครับมี cruise control นะครับสามารถควบคุม Entertainment หรือว่ารับสายวางสายล็อกความเร็วได้หมดไฟหน้าก็จะเป็นแบบนี้ที่เปิดที่ปิดต่างๆนะครับเราสั่งได้เลยนะครับมีปุ่มเปิดฝาท้ายไฟตัดหมอก นะครับ นะตัวนี้เป็นตุ่มปรับพับกระจกมองข้างไฟฟ้านะครับคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กิโลนะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กิโลนะครับผมบอกเลยว่าสวยคุ้ม นะสวยคุ้ม นะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพัน โอ้โหแสงมันสว่างมองไม่เห็นแน่เลย นะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพัน กิโลนะครับเดี๋ยวผมส่งรูปภาพให้ดูเพิ่มเติมอีกทีนึงนะแสงมันน่าจะสว่างมากนะครับนี่หนึ่งเจ็ดสอง หนึ่งสี่เจ็ดนะครับนะไมล์แท้ประวัติศูนย์นะครับไมล์อาจจะขยับสูงนิดนึงนะครับแต่ว่าผมบอกเลยว่า รถเข้าศูนย์ตลอดนะครับสบายใจสบายใจหายห่วงนะครับ นะรถสวยมากขับดีจริงๆนะเป็นรถที่เป็นเกียร์ อัตโนมัติสิบ speed นะเป็นรถ พี พี วี สมัยใหม่นะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมถึงเป็นเกียร์สิบ speed นะครับมันช่วยซับแรงกระชากแล้วก็อัตราการสิ้นเปลืองได้เยอะนะนะครับจากปกติเป็นเกียร์หก speed เจ็ด speed นะครับมันจะมีจังหวะต่อเกียร์นะครับอย่างเช่นอาคิดง่ายๆอย่างเช่นตัว Fortuner แล้วกันนะรถครอบครัว นะครับ มันจะมีจังหวะต่อเกียร์อะไรต่างๆนะครับคันนี้ก็เป็นฝาค้ำโช้คไฟฟ้าไอ้ค้ำโช้คไฮดรอลิก นะครับตัวนี้รถเพิ่งเข้ามาเนาะยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับต้องขออภัยด้วยนะผมรีบมารีวิวก่อนนะเพราะว่าราคาดีมาก นะครับ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทกับเครื่องยนต์ตัวใหม่ สองจุดศูนย์ Bi-Turbo นะครับ รถสวยเนียนนะครับรถสวยเนียนนะครับมีฝากระโปรงก็มีแกะซ่อมศูนย์นะครับทุกอย่างประวัติอยู่กับศูนย์หมดนะครับสบายใจหายห่วงนะครับใครที่ได้คันนี้ไปดูแลต่อนะครับผมบอกเลยว่าคุ้มๆนะครับคุ้มๆนะครับกับเจ้าตัว Ford Everest สองจุดศูนย์ นะครับ Bi-Turbo นะครับใหม่ๆจุกๆแบบนี้นะครับรถหน่วยงานเอ้ยไม่ใช่รถหน่วยงานรถบ้านประวัติศูนย์นะครับรถบ้านประวัติศูนย์นะครับเดี๋ยวเราล้างปรับสภาพทำสปานะครับตัวนี้ก็เป็น อี ซี ยู ของเขา นะครับปรับสปาให้ใหม่ นะครับรับรองสวยถูกใจแน่นอนนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาตัว รถ Ford Everest ละกันนะครับนี่ชัดๆกันไปเลยนะฝากระโปรงเดิมนะครับผมฝากคันนี้ไว้หนึ่งคันนะครับ เป็นรถป้ายแดงมือเดียวนะครับเป็นรถบ้านประวัติศูนย์นะครับทุกอย่างเคลมที่ศูนย์หมดนะครับเลขไมล์ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพัน กิโลนะครับเราขายในราคาแบบสุดประหยัดเลยรถปี สองพันยี่สิบ warranty ศูนย์ยังเหลือเลยนะ นะครับ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสนใจก็โทรเข้ามาได้เลยนะครับ